สวัสดีครับ นี่ตัว
สำหรับตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้
ของ
คือแพน ชื่อแพนด้านะครับ
ครับ
ตัวนี้แพนด้าเป็นวัวเทานะครับ
ครับ
ภาษาบ้านเราก็วัวขาว
วัวขาวครับ
วัวเทานะครับ ตัวนี้เป็นลูกของโบโกต้า เป็นโบโกต้านะครับ อายุ 13 เดือนนะครับ
แข้งขามาเต็มเลยนะ
โอ้ตัวนี้ใหญ่มากครับใหญ่ใหญ่
ใหญ่ต้องมาดูตัวจริงครับ
ใหญ่มากครับ
แบนอะไรนะตัวนี้แบน
ตัวนี้เป็น TPD ครับอยู่ที่
ครับ
นครสวรรค์นะครับ วัวขาว
วัวขาว
ไม่ได้อาบน้ำครับ
ตัวนี้จะมาทำเป็นแม่บล็อกเหมือนกันครับ
ตัวนี้ก็อนาคต ถ้าใครสนใจผมก็จะปล่อยแต่ถ้าไม่ได้ปล่อยผมก็ทำเป็นแม่บอกตัวนี้
อ่า คือจะแบ่งให้เนาะถ้ามีใครสนใจ
ครับ ตัวนี้เป็นวัวที่ใหญ่มาก
ครับ
กระดูกใหญ่ครับ
ตัวนี้เปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
โครงสร้าง ตัวนี้เปิดไป250,000ครับ
ตัวแรกตัวผู้200,000นะตัวนี้250,000นะครับ
ครับตัวนี้250,000ถ้าใครสนใจนะครับ
สนใจนะ จะเปิดแบ่งให้
ครับกินเก่ง สวยใหญ่ครับ
เราก็เชื่องเนาะ
เชื่องครับวัวที่นี่
พันธุกรรมดีด้วยนะครับ
ครับเป็นลูกโบโกต้าแม่เขาเป็น PL ลูกไอ้ก้า ลอฟอร์ดของ อาจารย์สำริดนะครับ
อ๋อครับ
แม่เขา
ครับ
ครับ TPD 9999 ครับ
ครับ ถ้าสนใจก็เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรเนาะน้องตองเนาะ เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรในคลิปนะครับก็เดี๋ยวลองมาติดต่อน้องต้องแล้วก็น้องทัดดาวดูเนาะแล้วก็ถ้าใครสนใจจริงๆก็เดินเข้ามาหรือว่าไม่ใช่ มาชมได้นะครับมาชมได้ที่ ฟาร์มน้องทัดดาวนะครับที่อำเภอ
องครักษ์จังหวัดนครนายกันะครับ
องครักษ์ จ งหวัดนครนายกครับ
ตำบลบางสมบูรณ์ครับ
ตำบลบางสมบูรณ์เนาะ ครับก็จะมีพ่อกับแม่มั่งอยู่ที่ฟาร์มทุกวัน
อยู่ตลอดครับ
อยู่ตลอดนะครับ
อยู่ทุกวันครับ
เฝ้าวัวเงินล้านนะครับแต่ว่าทัดดาวกับ น้องต้องนะครับก็คือมีงานประจำนะครับ ครับ ก็อยากให้น้องทัดดาวแล้วก็น้องต้องนะครับช่วยแนะนำแล้วก็ฝากอะไรกับถึงคนมือใหม่ที่อยากจะเลี้ยงวัวบรามันพันธุ์แท้เนาะหรือว่าบรามันเลือดร้อยเนาะว่าในการเลี้ยงวัวบรามันอ่ะมันให้อะไรบ้างแล้วก็อย่างหนึ่งคือมันสามารถที่จะทำเป็นอาชีพ เขาเรียกว่าอาชีพหลักได้ในอนาคตไหมเนื่องจากบางคนอาจจะเบื่อเนาะกับการทำงานอย่างเงี้ยอยากให้ ช่วยแนะนำหน่อยครับ
ค่ะถ้าเกิดว่ามีทุนแล้วนะคะแล้วคือแบบ
ครับ
มีเวลาก็สามารถเลี้ยงได้เลยนะคะ
นะครับ ก็คือ
มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะอาชีพที่แบบค่อนข้างจะมั่นคงอยู่นะหนูว่าในการที่แบบ
ครับ
คือในระยะยาวค่ะมัน ตอบโจทย์ได้ ดี
พอสมควรเนาะ
ใช่ค่ะ
เนื่องจากว่าช่วงโควิดที่ผ่านมา หลายวงการหรือหลายอาชีพนะครับมันเขาเรียกว่ามันซบเซาแล้วก็ มันไม่สามารถตอบโจทย์เรื่องเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายได้เลย แต่ว่าในส่วนของวัวไม่ว่าจะเป็นวัวลูกผสมหรือว่าวัวบราหมันอ่ะมันสามารถที่จะเขาเรียกว่าอิงราคาได้นะครับพ่อบอกว่า พ่อเจ้าของฟาร์มนะบอกว่าเฮ้ยวัวเนี่ยจริงๆเราเลี้ยงเราก็เราสามารถกำหนดราคาได้
ใช่ค่ะ
เราไม่ขายเราก็เก็บไว้เลี้ยงไว้ เพื่อที่จะเอาลูก
ใช่ค่ะถ้าเกิดเป็นแม่พันธุ์เราก็โตไปอีกเราก็จะได้ลูกด้วย
ครับ ก็วันนี้ได้รับเขาเรียกว่า องค์ความรู้เล็กๆน้อยๆจากน้องน้องซีและน้องทัดดาวนะครับ แล้วก็พ่อกับแม่เนาะ ที่เปิดโอกาสให้มีตังค์บรามันฟาร์มเข้ามา ถ่ายทอดเรื่องราวในส่วนของการเลี้ยงวัวนะครับสำหรับมือใหม่เนาะวันนี้น้องต้อง มาให้ความรู้คร่าวๆกับ พี่น้องนะครับที่สนใจก็มาเยี่ยมชมนะครับ ก็วันนี้ในส่วนของมีตังค์บรามันฟาร์ม แล้วก็น้องต้อง
ครับ
แล้วก็ทัดดาฟาร์มก็กราบลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ